ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ผมครับก็จะมาสอนบินในเกมโหมด Survival นะครับผมโดยมีคนขอผมเข้ามานะครับผมว่าให้สอนทำหน่อยเอาโอเคได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับขั้นแรกให้เราเข้าเกมมาเนาะแล้วกดไปตรงคำว่า play ผมจากนั้นก็ให้เราสร้างโลกขึ้นมาผมหนึ่งโลกเนาะอะไรก็ได้ หรือถ้าเกิดคนมีโลกแล้วก็ให้เลื่อนลงมาผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆ คุณจะเจอกับคำว่า education editor ผมให้เปิดอ่า activate chat ไม่ใช่ activate chat แล้วก็เปิด education editor ผมนี่แค่นี้ผมเรียบร้อยแล้ว อืม ก็สามารถปรับแต่งอะไรได้เพิ่มเติมนั้นแล้วแต่ตามใจผมจะปรับอะไรก็ได้โอเคเราก็สร้างไปเลยครับผมงั้นก็รอแป๊บนึงเนาะรอเข้าโลกก่อนอ่าเมื่อเข้ามาแล้วมันก็จะ อันนี้ก็เราอยู่ในเกมโหมดอ่า creative ผมเราจะบินได้ปกติเนาะแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในเกมโหมด survival เราจะไม่สามารถบินได้เนาะนี่ มันจะทำให้ดูเลย ตอนนี้ผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมโหมด survival เนาะนี่สังเกตว่าผมไม่สามารถบินได้เนาะอืมผมกดคนกดกระโดดน้ำยำแล้วบินไม่ได้ ก็วิธีการทำให้เราบินได้ผม ก็ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ผมพิมพ์ ability ผม ability ตามด้วย target แล้วก็ may fly ผมอ่า may fly true แบบนี้นะครับผมอ่าแล้วเราก็จะสามารถบินได้นะครับผมอ่าประมาณนั้นเลย ซึ่งเมื่อเราไปแตะบล็อกลึบเราก็จะบินไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นเลย ก็ถ้าเกิดอยากให้หยุดบินนี่ก็วิธีทำก็ง่ายมากผมแล้วก็พิมพ์เข้ามาแล้วก็ทับเหมือนเดิมเลย ability at p แล้วก็ may fly เป็น false ปุ๊บเราก็จะไม่สามารถบินได้อีกนะครับผมอ่าประมาณนั้นเลย ก็ประมาณนั้นนะครับนี่ ก็เอาไว้ใช้สำหรับในการอ่าทำในส่วนของมินิเกมนะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ